จากแผนการปฏิรูปประเทศด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ด้านทรัพยากรทางบก ได้ให้ความสำคัญกับการมีส่วนร่วมในการจัดการทรัพยากรป่าไม้ ตามแนวทางประชารัฐ และการสร้างแรงจูงใจให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมกับรัฐ โดยรัฐบาลเร่งรัดการออกกฎหมายป่าชุมชน ซึ่งสอดคล้องกับรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช 2560 สืบเนื่องจากการดำเนินงานด้านป่าชุมชนในปัจจุบัน อาศัยกฎหมายเดิมที่มีอยู่ เช่น พระราชบัญญัติป่าสงวนแห่งชาติ พุทธศักราช 2507 และพระราชบัญญัติป่าไม้ พุทธศักราช 2484 ซึ่งเป็นกฎหมายลักษณะควบคุม และยังมีข้อจำกัดหลายประการ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม จึงได้เร่งผลักดันพระราชบัญญัติป่าชุมชน ซึ่งเป็นกฎหมายส่งเสริมให้ชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมกับภาครัฐ ในการอนุรักษ์ ฟื้นฟู จัดการ บำรุงรักษา และใช้ประโยชน์จากทรัพยากรป่าไม้ สิ่งแวดล้อม และความหลากหลายทางชีวภาพ อย่างสมดุลและยั่งยืน เมื่อวันที่ 22 พฤษภาคม 2561 คณะรัฐมนตรีได้มีมติรับหลักการพระราชบัญญัติป่าชุมชน เพื่อนำเข้าสู่ขั้นตอนการเสนอกฎหมายต่อไป ดังนั้นเรามาทำความรู้จักกับสาระสำคัญของพระราชบัญญัติป่าชุมชนกันเถอะ ป่าชุมชนที่ได้รับการจัดตั้งตามพระราชบัญญัติฉบับนี้ ส่งผลให้ชุมชนและบุคคลมีหน้าที่ และสิทธิในการดูแล และได้รับประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติ ในป่าชุมชนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โครงสร้างการบริหารงานตามพระราชบัญญัตินี้ ประกอบด้วย คณะกรรมการ 3 ระดับที่มีอำนาจหน้าที่ถ่วงดุลกัน ประกอบด้วย คณะกรรมการนโยบายป่าชุมชน มีอำนาจหน้าที่สำคัญสำคัญเช่น เสนอแนะในการออกกฎกระทรวง กำหนดระเบียบเพื่อปฏิบัติตามพระราชบัญญัตินี้ คณะกรรมการป่าชุมชนประจำจังหวัด มีอำนาจหน้าที่สำคัญสำคัญเช่น พิจารณาเกี่ยวกับการขอจัดตั้ง ขยายเขต หรือเพิกถอนป่าชุมชน ไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วน แต่งตั้ง ถอดถอน เจ้าหน้าที่ป่าชุมชน โดยเจ้าหน้าที่ป่าชุมชน แต่งตั้งมาจากสมาชิกป่าชุมชน ซึ่งอาจมีเจ้าหน้าที่ของกรมป่าไม้ หรือหน่วยงานของรัฐที่เกี่ยวข้องร่วมเป็นเจ้าหน้าที่ป่าชุมชนด้วยก็ได้ อนุมัติแผนจัดการป่าชุมชน และให้ความเห็นชอบข้อบังคับของคณะกรรมการจัดการป่าชุมชน คณะกรรมการจัดการป่าชุมชน มาจากการพิจารณาคัดเลือกของสมาชิกป่าชุมชน โดยเลือกประธานเพื่อยื่นขอจัดตั้งป่าชุมชน ซึ่งคณะกรรมการจัดการป่าชุมชน มีหน้าที่สำคัญสำคัญเช่น ออกข้อบังคับเกี่ยวกับการจัดการป่าชุมชน ดูแล บำรุง รักษา และฟื้นฟูป่าชุมชน ดูแลรักษาทรัพย์สินส่วนกลางของป่าชุมชน หมวดการจัดตั้งป่าชุมชน โดยชุมชนใดที่มีความสามารถดูแลรักษาป่า ซึ่งอยู่นอกเขตป่าอนุรักษ์ หรือพื้นที่อื่นของรัฐ และประสงค์ที่จะนำพื้นที่นั้นมาจัดตั้งป่าชุมชน ให้บุคคลซึ่งมีอายุตั้งแต่ 18 ปีขึ้นไป และมีภูมิลำเนาในท้องที่นั้นไม่ต่ำกว่า 5 ปีจำนวน 50 คนขึ้นไป ยื่นขอจัดตั้งต่อคณะกรรมการป่าชุมชนประจำจังหวัดนั้น โดยจะต้องมีแผนจัดการป่าชุมชน และกำหนดบริเวณเพื่อการอนุรักษ์และการใช้ประโยชน์ โดยให้สอดคล้องกับสภาพภูมิประเทศ และความเป็นอยู่ของชุมชน หมวดการจัดการป่าชุมชน คณะกรรมการจัดการป่าชุมชน ต้องดำเนินการจัดการป่าชุมชน ให้เป็นไปตามแผนจัดการป่าชุมชนที่กำหนดไว้ และสมาชิกป่าชุมชนมีหน้าที่บำรุง ดูแลรักษาป่าชุมชน และมีสิทธิ์เข้าไปใช้ประโยชน์ได้ดังเช่น การเก็บหาของป่า และการใช้ประโยชน์จากไม้ที่ไม่ใช่ไม้ทรงคุณค่าตามธรรมชาติ ในบริเวณเพื่อการใช้ประโยชน์ การใช้ประโยชน์จากทรัพยากรอื่น ๆ ที่จำเป็นต่อการดำรงชีพ หรือกิจกรรมสาธารณะภายในชุมชนสำหรับบุคคลที่ไม่ใช่สมาชิกป่าชุมชน มีสิทธิ์ในการศึกษาเรียนรู้ พักผ่อนหย่อนใจ และเก็บหาของป่าได้ โดยต้องปฏิบัติตามข้อบังคับของแต่ละป่าชุมชนนั้นๆ หมวดการควบคุมดูแลป่าชุมชน ภายในป่าชุมชน ห้ามบุคคลครอบครอง หรือใช้เป็นที่อยู่อาศัย หรือที่ทำกิน และห้ามกระทำการใด ๆ ที่ทำให้เสื่อมสภาพป่าชุมชน โดยให้เจ้าหน้าที่ป่าชุมชน และคณะกรรมการจัดการป่าชุมชนทำหน้าที่สำคัญสำคัญดังนี้ ตรวจสอบ ดูแล การใช้ประโยชน์จากป่าชุมชน สั่งให้ผู้ฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามพระราชบัญญัติ ระเบียบ หรือข้อบังคับ งดเว้นการกระทำหรือออกจากป่าชุมชน นอกจากนี้ หมวดการเพิกถอนป่าชุมชน และบทกำหนดโทษ ได้มีการกำหนดไว้ตามพระราชบัญญัติฉบับนี้สำหรับป่าชุมชนที่จัดตั้งแล้วตามกฎหมายว่าด้วยป่าไม้ และกฎหมายว่าด้วยป่าสงวนแห่งชาติ ก่อนวันที่พระราชบัญญัตินี้ใช้บังคับ และยังมีอายุโครงการ ให้ถือว่าได้รับอนุมัติจัดตั้งเป็นป่าชุมชนตามพระราชบัญญัตินี้ ดังนั้นการออกกฎหมายป่าชุมชน จะเป็นแรงจูงใจให้ชุมชนเข้ามามีส่วนร่วม ในการบริหารจัดการป่าชุมชนมากขึ้น ก่อให้เกิดความมั่นคง ทางสังคม มั่งคั่ง ทางเศรษฐกิจ และยั่งยืน ด้านสิ่งแวดล้อม และคนสามารถอยู่ร่วมกับป่า ได้อย่างเกื้อกูล สมดุล และยั่งยืน พี่น้องประชาชนจะมีความสุข ป่าชุมชนเป็นความภาคภูมิใจของพี่น้องเครือข่ายป่าชุมชน ที่มีส่วนร่วมดูแลรักษาป่า ซึ่งเป็นมรดกทางทรัพยากรธรรมชาติ ที่เป็นของคนไทยทั้งประเทศ โดยชุมชนที่อยู่ใกล้ป่า ช่วยกันดูแลรักษาไว้ เพื่อใช้ประโยชน์ร่วมกันอย่างสมดุล และส่งต่อให้ลูกหลานไทย